ค่ะ ส่วนมากจะใส่ปุ๋ยคอกค่ะ
อ๋อ ปุ๋ยคอก
ใช่ ปุ๋ยคอกใช้ เราปลูกจำนวนไม่เยอะ จะปลูกพอพอกับที่เราจะทำงาน
อืม
ป้า
แต่ดอกเยอะอยู่นะ
ใช่ค่ะ เป็นฤดูของเขาแหละ
อ๋อ ช่วงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ นั่นฤดูแล้งมะลิจะออกเยอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ จริงเหรอ
ค่ะ
แล้วราคามันตกไหมคะ
อ่า ก็ทรงตัวค่ะ เพราะว่าเราซื้อราคาเดียวตลอดปีเลย ผู้หลักผู้ใหญ่เขามีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น แล้วก็
เออ
อ่า คนอีกอีกอีกอันนึงเขาเราก็จะเป็นพวงใหญ่
ค่ะ
พวงใหญ่กว่าเดิมแบบนี้ เราก็สามารถใส่แบบนี้ขึ้นข้างบนนี้ได้ เพื่อที่จะเพิ่มค่าขึ้นมา
อืม
เราสามารถตกแต่งได้เยอะค่ะ
ค่ะ
ตกแต่ง เป็นดอกรักก็ได้ เป็นดอกเอ่อบานไม่รู้โรยก็ได้เรา
เออ ดอกโอ้โฮ สวยมาก
ตกแต่งให้ออกมาเป็นแบบสวยงามค่ะ อันนี้พอพอพวงใหญ่อุบะเราก็ต้องเพิ่มขึ้น
อ๋อ
เราก็ต้องเพิ่มอุบะเพื่อที่จะให้มันสมดุลกับราคาที่เราจะอัพขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะ
มาลีนี้ลอยน้ำได้นะ มาลีปลอดภัยค่ะ
อืม
ลอยน้ำให้หอมๆได้ ลอยน้ำกินได้ ส่งน้ำพระอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ เพิ่มดอกไปดอกสองดอกก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่า
ก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันใหญ่แล้วก็ดูเหมือนกับคนอะ
ค่ะ
ถ้าใส่ต่างหูเพิ่มเข้าไปด้วยก็สวย
เออ ปิดประตูไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเราก็เอามาเข้าช่อประกอบเข้าหากัน
อืม
ให้มันเป็นพุ่ม เป็นพุ่ม
อืม
จะได้แลสวยงาม
ยิ่งพุ่มสวยเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ราคา
ใช่ค่ะ ได้ราคาเพิ่มขึ้น เสร็จแล้วเราก็เอามาประกอบกับพวงมาลัยที่เราเตรียมไว้แล้ว
อืม
พวงมาลัยที่เราเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ถ้าถ้าแบบนี้เราดูว่ามันไอ้นี่เราสามารถรัดรัดข้อได้ตรงนี้อีก
อ๋อ
รัดข้อได้
แต่ตรงนี้มันอาจจะดูแบบอาจจะยังโล่ง
ใช่ค่ะ เราจะรัดข้อตรงนั้นได้อีก มันก็จะ ดู
ๆ สวยงามขึ้นอีก
สวยขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ อ๋อ
รัดข้อตรงนี้เข้าไปนิดนึง
เออดูเนาะ
มันเป็นเป็นการตกแต่ง
ค่ะ
ก็จะออกมาสวย
อืม เนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าบางทีเราจะใช้ดอกอะไรนะคะ
ใช่ค่ะใช้ดอกรักได้ ดอกบานไม่รู้โรยได้ ดอกพุทธรักษาได้ค่ะ
อืม มีดอกไม้สดหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช้ของสดหมดเลย
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง พอเรารัดข้อ อืม เนี่ยราคาก็ต่างกันละ
ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นราคาที่แตกต่าง อันนี้เราสามารถอัพได้ถึง สี่ร้อยห้าร้อย บาท พวงใหญ่นี้